สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ นี่นะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สอง จะใช้อยู่ที่สองสี เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่แปดเส้นที่ความยาว สิบแปดเซนติเมตร ที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้าในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่จะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งแล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลย ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ คือช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ ดูริบบิ้นด้วยนะ ถ้าริบบิ้นบิดเราก็จับให้เข้าที่นะคะ ในแบบนี้นะ ต่อเลย สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา ต่อเลยนะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะคะหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมาหนึ่ง สอง สามจับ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 ริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ นี่นะได้แบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะคะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปนะก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะนี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ นี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังโค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกตรงกับเส้นของเขานะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะนี่นะคะเส้นที่สองจะสวมเอาเส้นแรกในลักษณะนี้นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เราสามารถมองเข้าไปดูด้านในได้นะคะ ตรงตัวดอกนะ ตรงช่องที่เราจะเสียบลงมานะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วจับให้เข้าที่ค่ะ ค่อยๆไล่เรียงลงมานะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ริบบิ้นจะสวมเอาทุกเส้นเลยนะคะ แบบนี้นะ ได้จับลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ให้เข้าที่เลย นี่นะคะ จะคล้ายๆดอกกุหลาบตูมนะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะ แปดเส้นนี้นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่านสามเส้นมาเลยนะ แล้วก็แกะเทปกาวสองหน้าออกค่ะ ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ นี่นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา ลีก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาสานก่อนนะคะ จับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับกลับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็ข้ามมาหนึ่งเส้นตรงตัวดอกนะคะ แล้วก็เสียบตรงตัวดอกเส้นถัดมานะคะ ลอดผ่านลงมาในลักษณะนี้นะ นี่นะคะ มองเห็นไหม แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือ แล้วจับตัวริบบิ้นพับกลับไปด้านหลัง จะได้ในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็ข้ามมาหนึ่งเส้นตรงตัวดอกนะคะ ที่ถัดจากเส้นของเขามานะข้ามมาแล้วเราก็จะมาเสียบตรงตัวดอกนะคะ เส้นถัดมานะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไปเลยนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบมะลิ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ